ยามแลงวันที่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก่อนถึงปากเซสักห้ากิโลนะครับ เขตเมืองโพนทองนะฮะ ให้ชมบรรยากาศนะครับสภาพบ้านเรือนนะครับ ถนนหนทาง เปลี่ยนแปลงไปเยอะครับ ความเจริญมันก็ยาวไปทางนี้แหละครับแต่เสียดายว่ามันเนี่ย มันถนนมันสูงไงมันเลยพัฒนายากหน่อยนะฮะ อ่า จะสร้างก็ต้องแบบทำแบบเนี้ยนะฮะ ถ้าถมเนี่ยไม่ไหวแล้วครับถมที่นี่หนักหน่วงครับ เป็นปัญหานะฮะหมายความว่า ถ้าไม่ถนนไม่สูงขนาดนี้นะครับ รับรองครับตอนนี้ตรงนี้เป็นเมืองใหญ่ไปแล้วนะ <laughs> แต่ว่าถ้าไม่ถมที่มันสูงนะครับมันก็มีโอกาสที่จะเกิดน้ำท่วมนะครับการสร้างถนนมันก็ธรรมดานะฮะ ต้องคิดเผื่อไว้นะครับ แต่ขนาดว่ามันสูงนะร้านค้าก็ขึ้นเต็มแล้วครับเนี่ย <laughs> ร้านค้าทยอยขึ้นแล้วนะ มีตลาดนัดด้วยมั้ง มีตลาดอ๋อตลาดแคมทางนะครับน่าจะขายแบบปกตินะ วัดภู ภูสาเล่านะครับ ข้างบนนะครับ ภูสาเล่านะฮะ ผมเห็นบ้านสาเล่านะครับ อยู่หลังอยู่หลังภูนี่แหละครับฝั่งโน้นนะฮะบ้านสาเล่านะฮะ เรียกมันจะหมายว่ามันมีต้นสาเล่าอ่ะอยู่เยอะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เห็นไหมฮะ อาคารร้านค้าขึ้นเยอะเลยนะครับทางฝั่งเมืองโพนทองนะครับ ฝั่งนี้นะครับ ขนาดว่ามันถนนมันสูงนะฮะเขาก็ถมนะฮะ ดอกฟ้าเพชรโพนทองโอ้ น่าจะวงหมอลำได้เนี่ยหรือไม่ก็วงดนตรีนะฮะ ปากเซยามแลงนะครับ ก็มาถึงปากเซแล้วนะครับ ปากเซยามแลงนะครับ ผมจะไปนอนแถวๆหลักเจ็ดนะครับแถวมหาวิทยาลัยจำปาสักนะฮะโรงแรมประจำผมโรงแรมรัตนาวดีนะครับ เพราะว่ามีรถจักรก็สบายครับ จริงๆมันมีโรงแรมจำปาเมืองซัมนะฮะ โรงแรมสายลมเย็นเนี่ยก็โอเคนะครับแถวๆนี้ ปากเซยามแลงนะครับ ที ซี อาร์ ห้างใหญ่นะครับ สายลมเย็น ธนาคารกรุงเทพสาขาปากเซ รถเยอะนะครับปากเซเนี่ยผมบอกเลยนะรถเยอะมากนะครับ เป็นเมืองที่รถเยอะนะครับ เศรษฐกิจดีเลยนะฮะ รถราเยอะครับ โอ้วันนี้เขาขายเลขด้วยนะตั้งแผงขายเลขละ เด็กๆเลิกเรียนพอดีนะฮะ ผู้ปกครองก็มารอรับนะฮะ ดีก็รอรับผู้ปกครองนะครับ โรงแรมสมหวัง คราวแล้วขับรถหลงนะครับแหมทำเป็นซ่านึกว่าจะมีทางเชื่อมโยงกันนะครับ โอ้เบสแอนด์โคครับ นี่อะไรเนี่ย แนวซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ อันนี้เส้นสายสายสองนะครับไม่ได้ ไม่ใช่เส้นสายสิบสามนะครับ เห็นไหมฮะรถราเยอะนะครับ อาคารร้านค้าก็เยอะนะครับเส้นนี้นะฮะ ร้านอาหารก็มีนะฮะ ปิ้งเป็ดนางอะไรเนี่ยนางหน้า เต็มตั้งแต่หัววันนะครับร้านปิ้งเป็ดร้านนี้ บอกเลยนะฮะ <laughs> วัยรุ่นเต็มเลยครับผู้บ่าวผู้สาวเต็มเลยนะฮะ ถ้าย้อนอายุไปได้ตั้งยี่สิบปีผมจะไปเหล่สาวอยู่ ตอนนี้เราแบบ เราไป เขาเรียกเราลุงแล้วล่ะครับ ดังนั้นจบเลยละครับไม่ต้องไปครับนอนพักผ่อน <laughs> มหาไซวัสดุเนี่ยโอ้โห มีทั่วเลยนะฮะมหาไซวัสดุนะ ไม่เกี่ยวกับเมืองมหาไซนะฮะ <laughs> หรือเปล่า หรือว่าเกี่ยว ผมจัดให้เป็นเมืองใหญ่ลำดับที่สามของสปป.ลาวนะครับ เป็นเมืองออดหลอดนะครับแต่ยาวนะครับ ร้านค้าต่างๆนี่ยาวนะครับ ไม่ธรรมดาเหมือนกันครับขี่รถสวนเลนเนี่ยเมืองนี้เนี่ย ขึ้นชื่อครับ <laughs> แต่ก่อนผมมาใหม่ๆแถวๆนี้ยังร้านค้ายังไม่แน่นขนาดนี้นะครับตอนนี้ได้กลายเป็นจอดมาถึง ทางเข้ามหาวิทยาลัยจำปาสักแล้วนะครับ ก่อนโควิดนะฮะ ห้าปีที่แล้วเนี่ยสี่ห้าปีก่อนนะครับ แล้วก็เลยไปอีกนะเป็นสองสามหลักเนี่ยก็ยัง มีอาคารร้านค้านะครับเกิดขึ้นนะฮะ ปากซ่องสี่สิบสี่ ถึงแล้วนะครับมหาวิทยาลัยจำปาสักนะครับ ข้างหน้านี่แหละครับ เลี้ยวขวาไปนะครับ ซี เอส ซี นี่ก็ร้านขายวัสดุก่อสร้างขนาดใหญ่เลย <laughs> อลังการงานสร้างนะ มหาไซวัสดุสุวรรณีฮะประมาณอย่างนั้นนะครับ ใครอยากมาจอบผู้สาวนะครับก็มาซอยนี้นะครับ ร้านขายเบียร์ก็อยู่หน้ามหาลัยนี่แหละครับ ถึงแล้วนะครับโรงแรมรัตนวดีนะครับโรงแรมประจำผมนะครับ ก็ยังไม่ปูทางปูลาดยางนะครับ มีร้านกาแฟด้วยนะ ห้องพักเต็มครับไม่ได้จองไว้นะครับ โรงแรมรัตนวดีนะฮะแถวมอจำปาสักนะครับอ่ะก็หาที่นอนใหม่ครับ เดี๋ยวพาไป <coughs> ชมทางด้านหน้านะครับเรือนพักไม่มีแล้วล่ะครับแถวๆนี้มี ที่พักเดียวนั่นแหละครับโรงแรมรัตนวดีนั่นแหละครับ มหาวิทยาลัยจำปาสักนะครับ มีโรงแรมเดียวนะฮะ <laughs> ร้านซินดาดร้านกินดื่มก็เยอะเลยนะครับแถวๆหน้ามหาวิทยาลัยนะครับ Friendship Express นะครับเห็นไหมฮะ ขยายสาขาทั่วลาวแล้วครับ <laughs> กลุ่มนี้ไม่รู้ของกลุ่มไหนนะฮะ โซนกมเจ็ดนะครับ แหล่งวัยรุ่นนะครับ หนุ่มๆสาวๆยามราตรีนะครับ โอ้แถวๆนี้เฮือน อาคารร้านค้าก็เต็มแล้วครับ เมรีสามเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพักแถวนี้ดีกว่า ก็เช้าวันที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ที่ปากเซยามเช้านะครับอากาศก็เย็นนิดๆนะครับ จะเอารถ มอเตอร์ไซค์ไปคืนนะครับ แล้วก็ไปเอาพาสปอร์ตแล้วก็ จะเดินทางต่อไป สวรรณเขตจะกลับบ้านนะฮะ มาลาวใต้คราวนี้นี่ก็ เฉพาะปากเซ สารวันเซกองอัตตปือแล้วก็มา ปากเซอีกครั้งหนึ่งนะครับต้องใช้คำว่าจำปาสักนะ แขวงจำปาสักนะครับ ใช้เวลาทั้งสิ้น สิบห้า สิบหก วันนะฮะ ขี่มอไซค์เที่ยวนะครับ หลายๆคนที่บอกว่าขับมอไซค์ในลาวนั้นกลัวก็ดู คลิปของผมนี่เป็นตัวอย่างนะครับ ผมไป ปากเซขึ้นไปปากซ่องไปท่าแตงไปสารวันไปตะโอ้ยไปสะม้วย ไปเมืองนอง กลับมาตะโอ้ย นะฮะแขวงสารวันนะครับ ขับขึ้นป่าขึ้นภูทีเนี้ย ขึ้นไปโน่นเลยครับกระลึมนะฮะ ผ่าน บ่อแร่ถ่านหินของกลุ่มทุนลาวนะครับคอนสักกรุ๊ป กระลึมก็ลงไปเมืองละมามตัวแขวงเซกองขึ้นไปดักจึงนะครับ จากดักจึงก็ลงมาเซกองไปอัตตปืออัตตปือไปไซเศรษฐาไปเมืองซานไซ ไปเมืองสนามไซออกมาปทุมพรโอ้โห ไปเมืองโขง นะครับ กลับมาปทุมพรย้อนไปอ่าข้ามโขงไป เมืองสุขุมา แล้วก็เมืองจำปาสักเก่าเห็นไหมครับ เป็นไง ไม่มีปัญหาครับ ถามว่าเจอด่านตำรวจไหมเจอครับเจอห้าหกด่านนั่นนะครับก็ไม่ได้ตรวจนะไม่ได้เรียกเลยครับ เพราะว่า หนึ่งละผมเช่ามอไซค์ร้านมอไซค์เช่าเนี่ยมันจะมีทะเบียนชัดเจนอะไรชัดเจนนะครับ สองหมวกกันน็อก เราสวมหมวกกันน็อกตลอด เขาไม่เรียกเราหรอกครับ คนลาวโดนเรียกหลายคนครับที่เห็นนะครับ แต่ผมเนี่ยไม่ถูกเรียกครับ มันเจอด่านใหญ่ๆหลายด่านนะครับ เออไม่ถูกเรียก ที่สำคัญคืออย่าขับไวที่ลาวนั้น ขับ สี่สิบห้าสิบก็พอแล้วครับ เขาส่วนใหญ่จะจำกัดความไวที่หกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเพราะว่าที่ลาวนั้นมีพวกสัตว์เยอะนะครับข้าบักวัวควายอย่างเงี้ย บางทีถ้าไปตำมาก็อันตรายแล้วนะครับเรานี่แหละอันตรายครับ <laughs> รถใหญ่หกสิบเราก็ควรจะไวสัก สี่สิบกว่าห้าสิบก็น่าจะพอแล้วนะครับนั่นแหละ ไม่โดนเรียกครับ วันนี้รู้สึกจะเป็นวันเสาร์นะฮะ ปากเซถ้าเป็นวันหยุดนะวันเสาร์นี้มันจะ ไม่ไม่คึกคักนะฮะ รถราจะไม่เยอะตอนเช้านะครับแต่ถ้าเป็นวันธรรมดานี่โอ้โหถนนเส้นนี้นี่คือแบบ เกือบเกือบเจ็ดโมงเช้านี่หัวจะปวดแล้วครับ หน่วยงานราชการโรงเรียนมัธยมอะไรอย่างเงี้ยนะครับคนมาซื้อของ นั่นนี่โน่นนะฮะ ส่งรถเสร็จก็หาอะไรกินไปคิวรถคิวรถใกล้ๆนี่แหละครับคิวรถไปสวรรค์เขตนะฮะใกล้ๆนี่แหละครับ ริมเซโดนนี่แหละครับแล้วก็เดินทางนะครับ อีกประมาณสี่ชั่วโมงนะครับหัวสั่นหัวคอน เออแต่ขาไปนี่ไม่มีปัญหาหรอกครับเพราะว่ามันไม่เบียดกันมา คนนะครับแต่ขามานี่โอ้ยัดใส่กันเลยครับเที่ยวแรกที่ประเภทแบบโอ้โห สวรรค์มาปากเซเนี่ยลองนั่งดูนะครับ รับตลอดทาง มาครั้งไหนก็เป็นอย่างนั้นทุกทีนะครับแน่นเลยนะครับปลากระป๋องเลยนะครับ เป็นประสบการณ์ในการเดินทางในในลาวนะฮะ อารมณ์เดียวจาก เชียงขวางไปหัวพันแนวนั้นแหละครับ หัวพันมามาเชียงขวางแนวแนวเดียวกันนะครับ ก็ ผมเช่าที่นางน้อยนะครับ เนี่ยข้างหน้าเนี่ยใกล้ๆกับโรงแรมลานคำวันละสองร้อยบาทนะครับ ถ้าเป็นนางน้อยอยู่เขาจะให้ราคาพิเศษผมแต่ผัวอยู่เนี่ย เขาไม่ให้ฮะ แหมพูดว่า I I uh welcome back to ปากเซ I remember you บอกว่าพอถามว่าเราพูดว่า special price for special price for me no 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 <laughs> ยิ้ม เปลี่ยนเอ้ย ถ้านางน้อยอยู่แล้วจะได้นะครับ ตังเจริญเนี่ย ที ซี อาร์ นี่น่าจะเป็น ขาใหญ่ของปากเซเจ้าหนึ่งนะครับธุรกิจเกี่ยวกับพวกอะไรนะ พวก Import Export พวกการค้านะครับ Trading นะฮะ นี่นะฮะ มิสน้อย นะครับ นางน้อยนะครับรถมอเตอร์ไซค์จริงๆเขาเยอะมากนะครับบอกเลยนะ เดี๋ยวเขาก็ออกมานะมีมันห้าสิบหกสิบคันมันมั่งนะครับ มิสน้อย and สามีเขาชื่ออะไรไม่รู้ <laughs> ถ้าน้อยอยู่นี่ผมจะได้ราคาพิเศษนะฮะ <laughs> แต่ผัวอยู่นี่ไม่เลยฮะ นี่ครับร้านรัตนากรเช่ารถจักรนะครับ มอเตอร์ไบค์ แต่ผมบอกเลยว่ารถดีนะครับ รถดีนะฮะ ผมจะให้เขาเลือกรถที่โอเคมากๆให้ผมนะครับเพราะผมไปไกลผมบุกสมบันไปเลยครับ เอารถไปก่อนนะครับค่อยมาจ่ายเงิน จ่ายเงินตอน จ่ายเงินตอน มาส่งนี่แหละครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะจ่ายเงินนะฮะรอจ่ายเงินให้เขาเนี่ย เออเนี่ยส่งแล้ว โอ้ I will pay you I will back Thailand <laughs> ฝรั่งเจ้าของร้านนะครับบอกโอ้ ไปนานมาก บอก คนไทยมาเช่านี่ส่วนใหญ่ก็วันเดียวก็ถือว่าวันสองวันเนี่ยถือว่ามากแล้ว <laughs> อันนี้เล่นไปสิบห้าวันนะครับ สิบห้าวันนะครับ <laughs> จ่ายไป วันละแสนสาวนะครับ ถ้าคุณจ่ายเป็นเงินบาทก็คือวันละสองร้อยนะครับ สองร้อยบาท เขาก็รับนะครับเงินบาท แต่ผมจ่ายเป็นเงินกีบเพราะว่าผมแลกมาได้เรทดี <laughs> เรทดีกว่านะครับ ผมไม่จ่ายหรอกเป็นเงินบาท ขาดทุน <laughs> ก็เดินมาให้ชมนะ หอหลักเมืองนี่นะครับแล้วก็วัดนะครับ เดี๋ยวกินกาแฟก่อนครับ สีหนุกนะฮะ ก็เคยบอก นะฮะรถจากเวียงจันทร์มานะครับปากเซ รถนอนนะแต่ผมจะไปสวรรค์นะครับรถ รถตู้นะฮะแสนสามนะครับค่าโดยสาร ก็ไม่แพงนะครับแสนสาม นั่นนี่ผมว่าไว้นะครับว่า ปากเซเนี่ยเป็นเมืองยาวออดหลอดนะครับ คำว่าออดหลอดก็คือยาวตามถนนนี้ไปนะครับ มันไม่ใช่เป็นเมืองป้อมๆอะไรอย่างเงี้ยนะ เมืองออดหลอดในภาคอีสานก็อย่างเช่นนครพนมอย่างนี้ก็เมืองออดหลอดนะครับยาวออดหลอดนะฮะ ยาวตามลำน้ำโขงไป สามสี่ กิโลอะไรอย่างเงี้ยนะครับอะไรอีกแล้วเมืองไหนอีกนะ นะฮะ แต่ถ้าเมืองเป็นป้อมๆจุ้มๆจะเป็นมันจะขยายตัวทุกทิศทางเป็นวงกลมก็อย่างเช่นอุดรธานีอย่างเงี้ยนะครับ ขอนแก่นโคราชอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ ปากเซก็เป็นเมืองแบบออดหลอดนะครับ โซนนี้เห็นไหมฮะบ้านเรือนขึ้นมาเต็มนะ ราคาที่ดินแพงนะครับ รถยนต์เยอะดูได้จากปั๊มปตทที่แขวงนี้เนี่ยมีถึงในตัวเมืองนะในบริเวณเมืองเนี่ย มีถึงสามปั๊มนะฮะ หายากนะครับ ปากเซนี่มีถึงสามปั๊มนะ เชียงขวางเนี่ยมีอยู่สองปั๊มถ้าเป็นเมืองใหญ่ๆนะ
อยู่วัดเก่า รถไอ้
ว้าว รถข้างทาง